TKS Game Store Present ร้านขายเกมคุณภาพ ส่งเกมไม่เกิน 24 ชั่วโมง โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri อีกครั้งนะคะ ก็อันนี้กิฟก็ต่อเนื่องกันเลยนะ โอเค เอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันฮึบ กว่าจะได้นะอะไรเนี่ย follow ดูประดับ โอเคตามเลือดตามเลือด เดี๋ยวขอสำรวจ ก่อนอุ้ยมีทานโอ้ให้ต้องสองโอ้ยเป็น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย ต้องกระโดดตรงนั้นหรือเปล่า อ๋อ เดี๋ยวขอสำรวจหาทานกันนะเผื่อมี แต่มันให้มาตั้งสองแล้วเนาะ มีศพคนนะ เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ อันเนี้ย ว่าแล้ว เหมือนเห็นวิทยุนะคะ คือสังเกตว่าพวกถ่านมันจะอยู่ใกล้ๆกับพวกวิทยุ อุ้ย โอ้ my god ผู้ใด เราต้องไปทางนี้สินะ ถ้าเราโดดพลาดตรงนี้ล่ะ เอ้ย ต้องมีสติค่ะ ห้ามโดดพลาด ถ้าโดดพลาดละงานงอก โอเค จะดูตรงนี้นึง โอเค พร้อมไหมนะ เตรียมตัว ไม่มีใครนะ โอเค เอาละ ไม้ตำท้อง โอเค เอาเฮ้ย อะไร เฮ้ย อีหลอก ไม่ตกใจ อันนี้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ย อะไรอะรู้อะไร ไปไงวะ แล้วนี่เราตกลงมาอีกเหรอ ไปขึ้นทางเก่านี่ไม่เอาแล้วนะ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ นี่ปะ ปีนี่ฮะ โอเค อย่าเดินลงรูนะคะ อะไรอ่ะ ของไปซี่ใช่ป่าวะ น่าใช่เอ้ย อ้าว อ้าว เดินตกรู โอ้ยครับ เวลาเดินต้องมองพื้นนะคะ ไม่นั้นอาจจะตกรูแบบเมื่อกี้อีกนะ ไหนวะ โอ้ยถ้าไม่เปิดแสงนี่ไม่รู้เลยไม่รู้อยู่ นี้สินะ ไม่มีใครใช่ไหม โอ้ยมืดเนาะมืด มืดตื้อ มีอะไรไหมอะไรแฟ้ม มา โอ้ my god my god อะไรอะ <laughs> เปลี่ยน เฮ้ยไม่เสียง โอเค ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้สินะตามลูกศร โอเค ทางนี้สินะ นี่เหรอ อ่ะเฮ้ย ใครปิดประตูอัดหน้า Oh my god no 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 เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นไฟฉายแต่ว่า โอ้โอ้เมื่อกี้มันเห็นถ่านตัว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนดีวะ โอ้ยไม่ออกชิบหายแล้ววิ่งมาทางตันด้วยอะ เฮ้ยมันจะเจอเราไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนนะคะ เฮ้ย กี้เหมือนเห็นถ่านอะแต่เราวิ่งเลยมา ทำไงดีวะ ทำไมมันจะตามเรามาไหมเนี่ย หรือเราหนีรอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ มันต้องกลับไปห้องเมื่อกี้ใช่ไหมอะ ถ้า เดาไม่ผิดต้องกลับไปห้องเมื่อกี้นะคะ โอเค มุด มุด ไม่มีอะไรนะ ไม่มีเลยใช่ไหมจ๊ะ มันจะมาไหมเนี่ย มันยังไงกันเนี่ย โอ้ย ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอะ ตกรูเดิม อย่าเวลาเดินก็พยายามก้มหน้าเดินบ้างนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วอย่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหลายครั้ง ไม่ซุ่มซ่ามหูเลือด ซุ่มซ่าม มันคงไม่มาแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ยจะเอาไปกลับไปเอาถ่านดีไหมหรือจะไปเลยดีอะ นี่มันอ๋อ โอเค โอ้ย มันไม่อยู่แล้วใช่ไหม ไป เยี่ยน อ๋อ นึกว่าอะไรนะคะ อ๋อ ให้หลบ ไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่นะ โอเค ไม่ใช่มาตุ๋ยหลังนี่ไม่เอานะ โอเค ไม่อยู่ละ ไปเลย ไปไปไป อะไรเนี่ย ปึ๊บ เอ้ย เอา เอา กำ ไม่ตกแล้วตกอีกวะ ก็ซุ่มซ่ามไปไหน โอเค ไหนวะ เดี๋ยวนะ ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม สักครู่นะคะ นี่มัน อะไรวะเนี่ย ทางแม่งโอ้โห ถ้าเป็นคนจริงๆ เสี้ยนตำเท้าแล้วเนี่ย ไม้แทงขาไปไหนไม่ได้ ตายอยู่ที่เนี่ย โก้ โอเค เลาะไป ดื้อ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  โอ้ย โอ้ มันจะมีให้กระโดดอะไรเยอะแยะวะ โอเค เราต้องไม่พลาดนะ ไม่พลาด วิ่งวิ่งวิ่งชิปแล้วกระโดด พลาดอีกแน่เลย เดี๋ยวนะ ถอยหลัง กระเถิบกันกระเถิบ โอเค วิ่ง อ่ะ ฝันไปนะ ฝันไป โน โดดขึ้นไป อีกรอบ อีกรอบ ขออภัยด้วยนะ โอเค ปึ๊บ อ้าว โอ้ย ล้มอยู่อย่างนี้มาไหมเนี่ย ไม่ได้หล่นนะหล่นนะ เดี๋ยวนะ อีกรอบ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะหล่น ฉันจะไม่ยอม โอเค มีสติ มีสติ ค่อยๆไปนะคะ ดีนะแถวนี้ไม่มีอะไร ถ้ามีอะไรมาไล่เราเราตายแน่ ไม่น่าจะอยู่รอดจนถึง คือ มา ต้อง เอาละ อยู่ริมๆนะ ชิปวิ่ง แล้วก็สุดแรง แล้วก็วิ่ง นี่ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว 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 ขอก้อย เฮ้ย กล้อง กล้อง กล้องจ้าลาก่อนนะ โอ้ I love อุ๊ย ใครเข้ามา ใครเข้ามา what the what the ปีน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  โอ้โห ตะเกียกตะกายไม่เจ็บแผลบ้างไงวะเนี่ย เอา เซฟวิ่งแล้วค่ะ แล้วเราต้องไปทางที่ไม่มีกล้อง ไม่ได้ค่ะ เราต้องไปเอากล้องสุดที่รักของเราคืนมานะคะ น่าเศร้าเหลือเกิน ไปยังไม่มีกล้องค่ะ แต่พอ คิดเองเลยเนี่ยพอรู้สึกพอมันไม่มีกล้องรู้สึกเหมือน มันสว่าง สว่างเสียงอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรไหมคะ ทางนี้นะ โอเค โอ้ย ตามแสงนะคะคือเกมมันก็ใบ้ให้เรานะไปทางที่มีแสงไปเก็บกล้องนะคะ เขาอาจจะแบบว่า โดดลงกระโดดลงไงอ้าว ปล่อย กดอะไรปล่อยอะเดี๋ยว เอากระเถิบเอ๊ะยังไงเนี่ย เอ๊ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ กดปล่อยดิ กดปล่อยเดี๋ยวเฮ้ย กดอะไรปล่อยอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยฉันเดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่เอากระเถิบอีกเอา เดี๋ยว ลงลงอ๋อเดินลงได้เลยนะคะไม่ต้องไปกดกระโดดลงนะคะ กำเขากระโดดมันก็เลยกลายเป็นปีนเลยเฮ้ย อะไรวะ โอ้เรื่องนี้ Gibpuri จะไม่ยุ่งนะ อะ อะไรของมันวะโผล่มาให้ตกใจ ลาก่อนใครเธอไม่ตีเราใช่ไหมอ้าว หน้าตาเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะ ผมไม่มีอะไรโผล่มามุมนะ ทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้เนาะ เอ๊ะทางไหนเนี่ย อะไรอะสีน้ำเงินอ๋อขวดน้ำตอนแรกนึกว่ารอยเท้าสีน้ำเงินนะคะ ไปทางไหนเดี๋ยวนะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่แฮะ นี่เหรอ ทางนี้สินะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันทางที่เรามา เอ้ยไหนวะ เฮ้ยแล้วก็เลี้ยวขวาจำทางก่อนนะเลี้ยวขวาเสร็จตรง ออกขวาแน่เลยนั่นไง ขวา แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา โอเคนี่ห้องนี้ห้องนี้แน่แน่ อ๋อนั่นปะ เฮ้ยมันมืดเงี้ย โอ้ย กล้องจ้า กล้องโอเคเยี่ยมมา โอ้ยจอแตกเอ้ยแม่งไอชิบหายเอ้ยมันต้องหลายคนเดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god โอเคเดี๋ยวจำทางจ้าโอ้ยกล้องจ้า กล้องไม่ให้นี้เดี๋ยว ทางไหนวะ นี่ โอเค ไม่ใช่นี้โอ้ นั่นนะ แป๊บเนี่ยเอาปีนรอแล้ว กระโดดขึ้นดิ แล้วมาแพงไม่ยังไม่ดับอีก โอเคดับละ <sighs> Saving โอเค ไหนวะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เอ้ย เอ๊ยยังไงนะ เอาเมื่อกี้นี่ทางที่เราขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนะ ออกมาก็มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ ไหนวะ หลง อ๋อ นี่ไง โอเค ก้ม ไป โอเค เปลี่ยนแบตเตรียมมาเลยนะคะ โอ้ย ทางไหนอะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ โอเค กลัวจะมีรูให้ตกไปนะ โอเค ไม่มีแล้วล่ะ ไป ห้องนี้ โอเค ห้องนี้ ต้องขึ้นตรงนู้นอีก หรือเปล่า เดี๋ยวลองโดดตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค ขึ้นได้เลยนะ เพราะไม้มันเลื่อนต่ำลงมา ก็เลยคว้าได้นะคะ อ่ะ อุ้ย มีรูอีกแล้ว วิ่งคึบ โอเค ฮะ อะ What the โอเค เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย ฮะ วิ่งไปเลยเหรอ คงได้มั้ง เดี๋ยวนะ ถอยหลังก่อน ชาร์จพลัง วิ่ง ฮึบ อุ้ย โอ้ ตอนนี้มันเทพจริง
Only one way out. Only one way.
ฮะ อะไรเหรอ โอ้ นี่ดูปากมันดิ โอ้ มีตาเดียวแล้วดูมีปาก เฮ้ย นาย นายทำไร นาย นายเอ้ย ไปแล้วนะ โอเค
How do you know you're not a patient?
บ่นอะไรวะ อ้าว เออ ก็ดีนะ โอเค โอเค ทัศนวิสัยเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ มา โอ้ย คิดถึงทางเก่าๆ มันคืนเก่าๆที่อยู่ในตึกใหม่ๆแบบนี้ ดูดีอะไรๆมันดูดีขึ้นเยอะเลยอะเมื่อกี้มีแต่เศษมุ้งเศษไม้นะ เหมือนเป็นคุกอะไรสักอย่าง แต่นี่มันดูเหมือน ดูดิ หรูหราไฮโซมากเลย อุ้ยประตูดังไว้มะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมรู้สึก เดี๋ยวนะคะ เรียกสัญชาตญาณนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะคิดเองก็ได้นะ คือสัญชาตญาณบอกมาว่า มันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลย ดูดิ ขึ้น เฮ้ย นั่นไง แม่งเอ้ย คือ จะว่าสัญชาตญาณก็ไม่เชิง เพราะว่าเสียงหายใจของไมค์เริ่มแบบแปลกๆดนตรีก็เริ่มแปลกๆนะคะ โอ้ my god สวัสดีคริส โอ้ย คือ ไอฉากที่จะต้องมาพบเจอกับอี โอ้ยโอ้กล้องจ๋า อีคริสเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทรมานหัวใจจริงๆเลย ยิ่งกว่าไอตัวที่ถือไม้หรืออะไรมาวิ่งไล่เราอีกนะคะกิ๊บรู้สึกไอพวกนั้นมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะ แต่ไอคริสเนี่ยมัน <laughs> ไปแล้วใช่ไหม ไปได้เลยใช่ไหม ไปเลยนะ เดี๋ยว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> ไม่กล้าออกไปอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ยทำใจแป๊บ ทำใจแป๊บค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เฮ้ย มันกลับมา เฮ้ย กลับมาไหมวะ ไม่มีใครอยู่หรอก ไป ไป ดูหน้ามันดิ คริสจ๋า ได้โปรด ปล่อยฉันไปเถอะนะ ไป ไป เออ ไป ไป โอ้ย มันคงไม่มาครั้งที่3หรอกมั้ง ใช่ไหม กลัว โอ้ย เฮ้ย กล้อง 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 ย้ายโต๊ะนะคะ ย้ายโต๊ะ สังหรณ์ไม่ดีอ่ะ ชะโงก ชะโงก ไม่เห็นน่ะ ถ้าออกไปจะโดนไล่ไหมวะ โอ้ย ไม่มีใช่ไหม วิ นี่มันเดินมา มันเดินมา ยังไงเนี่ย แล้วเราต้องไปยังไง หรือว่าต้องไปทางที่มันเดินมา วิ่งหลบฝ่ามันออกไปเหรอ ไม่ไหวมั้ง โอ้ยเข้ามาแล้ว ก้มก้มก้ม ไม่มอง ไม่มอง เอ้ย คิดเอ้ย คิดเอ้ย ไปยัง ไปยังวะ เฮ้ย เสียเวลา โอ้ย ฟังเสียง ฟังเสียง <gasps> ไม่ กรีดไปพ้น ดูมัน มันดูใกล้กว่าเดิมวะ ไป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  เฮ้ย แกจะหันมามองอะไร โอ้ ไปบน คิดเอ้ย โอ้ยครั้งต่อไปมันต้องเจอแน่เลยเพราะมันรู้สึกเหมือนมันขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ มันจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของ ไม้แล้วก็ได้นะ ไม่เอาแล้วเว้ย ต้องลุยแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ no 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 อย่า no โอ้ทางนี้นี่ปะนี่ปะขึ้นเลยขึ้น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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยคิดเอ้ย ไอ้คิดเอ้ย แม่งเอ้ย ทางไหนวะเนี่ย คิดเอ้ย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  นี่มันทางคุ้นๆนะคะ โอ้ตายแล้วคอเคสแมน เดอะคุกแมน ลงไป โทษด้วยนะจ๊ะ ไม่อยากลงเลยอ่ะ อุ้ยทำไมมันไม่ปิดไฟวะ โอ้ย โอเคลงมาแล้วนะ ทางคุ้นๆที่เรา เปล่า มันเหมือนเป็นห้องสมุดตอนแรกเลยอะแต่ว่าไม่ใช่มั้งเพราะว่าตอนแรกมันต้องมีศพเยอะแยะเลยดิ หรือว่ามีห้องละมีหลายห้องสมุดมีอะไรแฟ้ม เก็บแล้วนะ อย่าออกมานะ โอเค เปิดได้ไหมประตูพัง อ้าวเข้ามาเก็บแฟ้มอย่างเดียวเหรอ อ๋อ ไปทางนี้ไม่ได้แฮะ อ๋อไอ้ตรงนี้เอ๊ะไม่น่าใช่แฮะ ยังไงวะ
Oh, yeah. Yes, I'm supposed to tell you.
อุ้ย
The key to the House of God is in the theater, behind the
อะไรอะทำไมอะไร
theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the
ประตู ต้องมีกุญแจเหรอ
Okay?
นายอะไรเนี่ย The key โอเค ห้องสมุดเหรอ เดี๋ยวนะ ทางนี้มัน ไม่น่าใช่มั้ง เอ๊ะดูจากป้าย ไลบรารีลงอะไรวะเนี่ย ล็อบบี้เอ๊ะ นู่นปะ เดี๋ยวนะ งงโว ลองลงดูก่อนนะคะ ล็อกอะ โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แถวนี้คงไม่มีใครมาวิ่งไล่เราใช่ไหม ไอ้คลิปมันต้องพังกระจกใสๆอย่างนี้ได้แน่เลยอะ ในนี้หรือเปล่าวะ สำรวจแป๊บนะคะคิดว่าน่าจะในห้องเมื่อกี้แหละ โอเค นี่ไง เห็นนะ ไม่มีถุงมีถ่านไปถงไปฉายอะไรไม่มีฮะ ควันอะไรวะ ให้ปีนหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยอ้าว ล็อกอะไรวะเนี่ย อ๋อเนี่ย ขึ้นไปปีนบันไดลิง โอ้ยเห็นแล้วเจ็บมือแทนไม้นะเดี๋ยวก็ปีนเดี๋ยวก็เกาะ นิ้วอย่างนี้เลยจะ ปีนปีนเกาะเกาะได้อีก กระดืบกระดืบข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม อ่าฮะ กระโดดลงกล่องมันจะได้ไม่เจ็บหรือเปล่าวะ โอเค เหยียบหน่อยนะคะเดี๋ยว อ้าว นึกให้กระโดดขึ้นไปบนนี้แต่ก็ไม่เจ็บ โอเค เฮ้ย ใครอ่ะ เดี๋ยว ทางนี้ป่าวะ โอ้โน เดี๋ยว เราต้องไปทางนี้จริงๆเหรอ มืดนะเนี่ย อยากตัด part เลยแต่ว่าอีกนิดนึงดีกว่า โอเค อดทนไว้เว้ย สู้ตายลงลง ขอซูมดู ก่อนลงนะ ลงมาแล้วเผลอกดเดินลงมาแล้ว เมื่อกี้ อุ้ย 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 อะไรวะ
Exit interview recorded December 27th, 1995, Los Alamos, New Mexico.
โนฉันอ่านไม่ออก
Clearance Sierra Alpha, subject Dr.
โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
Rudolph Wernicke, 14866.
ขอดูตามโต๊ะนะคะว่ามีผ่านไหม
It's positive. There was no alteration to the footage, no trickery.
ไม่มีหรอกมั้งปะ มันมีเหมือนที่ให้หลบเยอะจังอะมันมีอะไรให้หลบหรือเปล่า ปิด โอ้ย ปิดมันจะเป็นการ เดี๋ยวเปิดไว้ดีกว่า เผื่อเป็นทางหนีของเรานะคะก็ นะ เฮ้ย อ่ะเฮ้ย โอ้ยเรื่องนี้ Gibpuri จะไม่ยุ่งนะคะ โอเค มีหลอดไฟไม่มีถ่านอ่ะเฮ้ยแฟ้ม เก็บ โอ้ย ไม่มีถ่านเลยอ่ะ แต่เราก็เหลือพออยู่เยอะอยู่อ่ะ แต่ก็นะ ควันอะไรวะ เดี๋ยวนะ ลองเปิดดูก่อน กะแล้วเชียว โอ้ย ขึ้นบันไดนะ เปิดไม่ออก โอเค ห้องอะไรวะ ไม่ทาน เก็บ เก็บ โอ้ย อาจจะ What the เดี๋ยวนาย อะไรมันไปปิดประตูอัดหน้าเฉย นาย กดเปิดไม่ได้อ่ะ มันวิ่งไปทางนู้นเหรอ แปลว่าอะไรอ่ะ ยังไงเนี่ย ฮะ เปิดไม่ได้อ่ะค่ะ กลับทางนี้เหรอ อะไรคือ อ้าว เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้มันเห็นใครเดิน น้องไปทางนี้ใช่ไหม อะไรวะ งงแบบ กระดื้อไป แล้วก็โดดเกาะหน้าต่างปะ โอ้โห เกาะธรรมดาเรายังยากเลย มาแล้วนะ เตรียมตัว โอ้ย เกาะหน้าต่างเปล่าวะ หรือเกาะระเบียง เตรียมพร้อมไหมคะ เดี๋ยวนะ ทำใจแป๊บ มา เออ โอ้ย เกาะธรรมดายังยากเลยให้เกาะหน้าต่างบ้าไปแล้ว ตุบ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 ไป เลาะลัดเลาะเลี้ยวเลาะเลาะ กระดื้อไปค่ะ มันเสียเวลาตรงนี้อะไรเนี่ย มานั่งกระดื้อกระดื้อกระดื้อทีละนิดเนี่ย ดูหนังอะไรของมันวะ โอเค น่าจะเกาะหน้าต่างนะ อ๊บ เอ้า โอ้ย เซ็ง ทำไมไม่ต้องเกาะอะไรยากเย็นหนักหนา ฝีมือฉันก็ไม่ได้เก่งกาจ ไปเดิน อีกรอบ อะไรกันนะกันหนา จะเกาะยากไปไหน ฉันละไม่เข้าใจ โอเค ฮึบ โอ้ย ลองกลับไปทางเดิมนะคะ มันปีนไม่ได้อะปีนตกอะ งั้นเดี๋ยวลองกลับไปทางนี้ดูนะคะ เฮ้ย จนปัญญา แล้วนะเนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ประตูเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ้า ทำไมตอนแรกมันปิดอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ย งงว่ะ เราไปปีนเพื่ออะไรเนี่ย ไร้ค่า ไร้ค่าโคตรอะ กำ โอเค ได้กุญแจแล้ว แล้วยังไงต่อ ลงมาเลยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้ย เพื่ออะไรวะ เราปีนกระโดดเกาะเพื่ออะไรตั้งหลายรอบเนี่ย เห็นแล้วเงิบ โอเค คลิปนี้ขอตัดแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แหมกระโดดหลายรอบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปกันละ บ๊ายบาย